งามแท้ๆเลยครับคันนี้งามจริงๆงามสะเงาะสะแงะ <laughs> คันนี้แม่รถเก่าตองถ้าได้แต่งสักอย่างนะมันก็ดูดีอย่างกับรถใหม่นะครับมีมูลค่าในตัวเองเพิ่มขึ้นเด้อ แม่ คันนี้คือ Accord ตาเพชรนะครับหลายท่านที่รู้จัก Accord ตาเพชรก็ต้องรู้ว่าอายุอานามมันเท่าไหร่แล้วนะและแต่จริงๆนะมันเป็นรถขายดีมากนะครับรถยอดนิยมมากๆเรียกว่าเป็นยุคทองยุคเปิดตัวในเมืองไทยของเขานี่ก็จริงๆไม่ใช่แค่ในเมืองไทยนะครับเปิดตัวระดับโลกก็ ขายดิบขายดีถล่มทลายนะครับด้วยมาตรฐานการผลิตทีมงาน backup ทุกสิ่งทุกอย่างองค์ประกอบมันช่างลงตัวเหลือเกินมันเลยกลายเป็นรถยอดนิยมนะครับถ้านับถอยหลังไปสัก5ปีที่แล้วเนี่ยเราจะเจอแต่ Accord ตาเพชรโทรมๆเพราะด้วยอายุมันเนี่ยมันยังไม่ถึงจุดที่ดิ่งสุดลงมาติดฟลอร์ใช่ไหมนึกออกไหมคือถ้ามันดิ่งต่ำสุดปุ๊บเนี่ยเจ้าของในเวลามันเขาจะทำรถใหม่ถ้าเขาไม่อยากขายทิ้งเพราะขายทิ้งมันไม่มีมูลค่าเหลือเขาทำรถใหม่มันก็จะกลับมาเป็นสภาพที่จะเป็นรถบ้านสภาพดีหรือจะเป็นรถซิ่งแต่งหล่อนะครับคันนี้ออกมาในทั้ง2มิติครับ รถบ้านขับใช้งานประจำวันก็ได้รถซิ่งสายหล่อก็โอเคคันนี้มีนิดนึงตรงที่ คือคันนี้นะครับเขาไม่แจ้งรายละเอียดใดทั้งสิ้นนะครับลงแค่นี้ แล้วก็ไปหาคำตอบกันเอาเองผมก็คงเดาได้เท่าแค่ที่พอมีประสบการณ์ไม่ได้เยอะแยะอะไรก็ คันนี้ก็ ลงเครื่อง vtec เชื่อว่าเปลี่ยนเครื่องนะครับเชื่อว่าเปลี่ยนเครื่องเพราะตัวนี้ตอนออกมานี่นะ ยังไม่เป็น vtec หรือว่าเป็น vtec ตัวสุดท้ายตรงไฟฉาย2ชั้นนี่ผมก็จำไม่ได้นะครับคันนี้แต่งเต็มแล้วก็ ใช้เกียร์ธรรมดาเพราะงั้นก็มั่นใจว่าคันนี้น่าจะมาสายแรงนะครับแล้วดูจากห้องเครื่องแล้วนี่ก็ ทั้งแต่งทั้งโมใช้แต่ของดีๆนะผมไม่ได้พูดให้คุณรู้สึกกลัวถ้าคุณเป็นสายรถบ้านนะครับของพวกนี้เวลาเขาแต่งก็ใช้ของดีของมีคุณภาพนี่มีกล่องจูนเพราะงั้นเนี่ยคุณภาพเขาเนี่ยเห็นเขาเก่าแก่ขนาดนี้เขาอาจจะเหนือกว่ารถใหม่ซีดานป้ายแดงก็ได้นะรถใหม่ซีดานป้ายแดงยุคนี้ก็จะพูดกันตรงๆมันก็เป็นเรื่องของของเล่นแกดเจิตติดรถนะครับแล้วก็บางทีคนเขาใช้งานประจำวันเขาก็หวาดระแวงเขาก็อยากได้รถป้ายแดงมันดูดีกว่าในทุกๆมิติอะไรอย่างนี้ใช้แล้วก็ไม่ต้องมานั่งดูแลกันเยอะอะไรอย่างนั้นนะครับแต่ถ้าเรา ไม่ใช่สายนั้นไม่ใช่ว่าเราไม่มีตังค์นะเราอาจจะซื้อป้ายแดงได้สัก 2-3 คันก็ได้แต่ว่าเราไม่ชอบไง อันนี้เป็นเรื่องการวางแผนทางธุรกิจเราชอบรถแบบนี้แล้วเอามาให้ทำให้มันดูดีมันก็จะเป็นรถเพียงไม่กี่คันที่มีวิ่งบนท้องถนนไงใช่ไหมครับคือแนวคิด ไม่เหมือนกันก็ไม่เป็นไรนะฮะอันนี้ Accord ตาเพชรตัวนี้ถือว่าหล่อมากๆนะครับหล่อมากๆเกียร์ธรรมดาเครื่องเดาว่าเป็น H22A เกียร์ออโต้และเครื่อง vtec นะครับก็ น่าจะ หล่อมากมายเลยทีเดียว ฮะทีนี้ เราไปดูราคากันดีกว่าว่าเขาจบราคานี้ที่เท่าไหร่แล้วท่านคิดว่า ถูกใจท่านหรือเปล่านะครับปั๊บปั๊บ Accord ตาเพชรเห็นไหมครับเขาบอกมาเท่านี้เลยนะ แล้วก็รายละเอียดด้านล่างก็ไม่ได้บอกเพิ่มนะครับ ให้แต่ข้อมูลการติดต่อนะฮะอ้าวราคามาครับป้าบเข้าไปครับ 100,000 บาท 100,000 บาทนะครับ ราคากับสภาพที่เห็นใจผมก็ยังว่ากลางๆค่อนมาทางถูก ถ้าเขาลงราคาว่า 99,999 บาทนะมันจะดูฮึกเหิมขึ้นมากเลยนะครับซึ่งมันต่างกันแค่บาทเดียวนะฮะคันนี้ถือว่าราคาไม่แพงนะครับกับสภาพที่ได้เห็นอยู่ถ้าคิดว่าใช่ถูกใจเอามาแล้วขับได้เลยเป็นผมผมก็ชอบนะคันนี้นะ ก็ติดต่อไปตามลิงก์ด้านล่างครับขอให้โชคดีกับรถคันนี้และฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้เลยนะครับรถดีๆมีมาเป็นประจำแน่นอนครับ